สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาอบป๋า อบแบบญี่ปุ่นเจ้า มีป๋าไทยสองชิ้น ป๋าเนื้อขาวสามชิ้นเจ้า แล้วก็อันนี้ป๋ามัคโคโร ตี้เปิ้นเอามากิ๋นดิบเนาะ สองชิ้นนี้เนาะ ป๋าสามชนิดเจ้า เปิ้นจะหั่นขายเจ้า เฮาก็ไปเลือกซื้อมาเนาะ อย่างไหนสองชิ้นสามชิ้น จะเอามาอบซีอิ๊ว เอามาอบโชยุของญี่ปุ่นเจ้า ไปเจ้า เฮาไปทำกั๋นเนาะ คราวนี้ก็มาปรุงกั๋นเจ้า เอาใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ มาเก็บใส่เป๋นชิ้นเป๋นชิ้น มันก็เหมือนกั๋นนั่นแหละเจ้า เอาน้ำใส่พอท่วมเนาะ ซีอิ๊วญี่ปุ่นเจ้า ใส่ซีอิ๊วขาวไทยไปนิดนึ่งเนาะ อย่าใส่เยอะนะเจ้า มันจะเค็ม พอดีป้าดาวบ่มีใบอันนั้น ป้าดาวเอาตะไคร้แทนเนาะ มันบ่ล่ำได้อบทุกวันเนาะ มันก็เลยบ่ได้ซื้อมา อันนี้มันบ่ใจ้กระทะของเปิ้นเจ้า <laughs> อบเอาจ๋นน้ำแห้งเจ้า ทำกั๋นดูเนาะ ง่ายๆ ผู้สูงอายุหรือว่าละอ่อนเจ้า กิ๋นดีเจ้าเนี่ย คนหนุ่มคนสาวก็กิ๋นได้เจ้า คนตี้ลดความอ้วนเนาะ ใส่ผงซุปลงไปหน้อยนึ่งเจ้า พริกไทยเจ้า พริกไทย เอาผงชูรสใส่ต๋อนนี้เลยเจ้า ถ้าใผชอบกิ๋นเนาะ กับป๋าเจ้า กับป๋า หรือว่าใผบ่กับก็ได้เจ้า เพราะว่าเวลาเฮาอบน้ำมันก็ตึงขึ้นอยู่แล้วนะ ป๋านี่อร่อยเจ้า สองชิ้นนี่ <laughs> ป๋าสองชิ้นนี่เปิ้นเอามากิ๋นดิบกั๋นนะเจ้าเนี่ย แต่มันจะแพงหน่อยเจ้า สองชิ้นนี่เจ้า อันนี้ป๋าไทยเนาะ สองชิ้นนี่เนาะ ป๋าไทย ป๋าไทยนี่เจ้า เนื้อป๋าไทยเจ้า ป๋าไทยนี่เนื้อมันจะมีคล้ายๆ ป๋าซ่อน อร่อย อันนี้ป๋าเนื้อขาว ป๋าเนื้ออ่อนเจ้า ป้าดาวอบเป๋น 20 นาทีแล้วนะเนี่ย เปิดฝาหม้อได้แล้วเจ้า ทำกั๋นดูเนาะ ง่ายๆ เนาะ <coughs> ใจ๊เวลาหน้อยเจ้า อบเจ้า เหลือน้ำขลุกขลิกนิดนึ่งเนาะ เอาไว้เหยาะข้าวเจ้า เวลากิ๋นข้าวสวยเนาะ อบเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า อบป๋าสูตรของญี่ปุ่นเนาะ บ้านเฮาถ้าบ่มีโชยุญี่ปุ่น ก็เอาซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสนิดๆ หน่อยๆ เจ้า หักตะไคร้ใส่เนาะ ป๋าบ้านเฮาบางทีเป๋นป๋าน้ำจืดมันก็ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ